สวัสดีทุกคนค่ะ Hi everyone, how are you? สวัสดีอีกครั้งนะคะคำว่า ช่วยหน่อยได้ไหมคะคุณ เช่น ช่วยปิดประตูหน่อยสิคะ ช่วยปิดประตูหน่อยได้ไหมคะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู เป้าหมายหรือเจตนา สมมติว่าเราพูดว่าช่วยหน่อยได้ไหมคะคุณ เรามีเจตนาอะไรคะหนึ่งประโยคมันเป็นคำถามใช่ช่วยหน่อยสิ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ เป็นคำถาม แต่เจตนาคือขอร้องขอให้เขาทำบางอย่างให้ เพราะหรือพูดเพราะว่าเราต้องการให้คนอื่นนั้นทำบางอย่างให้ก็คือขอร้องให้เขาทำบางสิ่งหนึ่งเพื่อเรานั่นเองเราไม่สะดวกทำหรือว่ามันยากเกินที่เราจะทำเราต้องการให้เขาช่วย เราก็พูดคำว่าช่วยหน่อยสิ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ จะแปลเป็นไทยว่าช่วยหน่อยนะคะ ช่วยทำให้หน่อยสิ ช่วยทำให้ไหมทำให้ได้ไหมนี่ทำให้ได้ไหมนี่ ก็ได้นะคะทำให้ได้ไหมนี่ มันตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า will you will you ออกเสียงเร็วๆเป็น will you will you นะคะ แต่จริงๆแล้วคำว่าช่วยหน่อยได้ไหมคะ สามารถใช้ได้ในหลายๆคำแต่ในคลิปนี้นะคะ คุณแหม่มจะนำเสนอการใช้ will you กับคำขอร้องนั่นเองนะคะ ช่วยปิดประตูหน่อยได้ไหมคะ Will you Will you Will you shut the door? Shut แปลว่าปิดนะคะ Shut the door แปลว่าปิด Will you shut the door? ปิดประตูให้หน่อยสิ ปิดประตูให้ได้ไหมนี่ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราพูดกับใครสนิท Will you do me a favor? Will you do me a favor? ทำอะไรให้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยหน่อยสิ และทีนี้เขาตอบว่าเขาสะดวกเขาตอบ yes, yes, sure คุณค่อยบอกว่าคุณต้องการให้เขาทำอะไร แต่ประโยค Will you do me a favor คือทำอะไรให้หน่อยสิคะคุณกรุณาหน่อยค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ Will you please switch on the light? Will you please switch on the light? ช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ Switch on เปิด the light ก็คือไฟ เปิดไฟให้หน่อยสิคะคุณ เปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ ประมาณนี้เป็นการขอร้องเขาแบบเพราะๆนะคะ Will you help me? Will you help me carry this box, please? Will you help me carry this box, please? ช่วยถือกล่องนี้หน่อยได้ไหมคะ มันหนักอะไรประมาณนี้นะคะ Will you please turn down the music? Please turn down the music. คุณจะ ช่วยลดระดับเสียงลงหน่อยได้ไหมคะคุณ Turn down คือเอาลงนะคะ Turn down the music คือเอาเสียง music อะลงคือเอาเสียงดนตรีนะลงก็คือหรี่เสียงนั่นเองเนาะลดระดับก็คือหรี่เสียง ลดเสียงลง Will you please turn down the music นะคะ ต่อไป ช่วยยกโต๊ะหนักๆนี้หน่อยได้ไหมคะ Will you help to move this heavy table? Heavy แปลว่าหนักนะคะ Heavy table โต๊ะนี้หนักๆนี้หน่อยได้ไหมคะ Will you help me to move? Move แปลว่าเคลื่อนหรือย้ายนะคะ เคลื่อนหรือย้าย คุณจะช่วยย้ายโต๊ะหนักๆนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอร้องเขานะนี่ Will you นะคะ Will you come with me? Will you come with me? มากับฉันหน่อยได้ไหมคะ อะไรก็แล้วแต่เหตุผลของคุณนะคะ Will you come with me? มากับฉันหน่อยค่ะ ไปเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ ก็ได้นะคะ ทีนี้สมมติว่าเราแสดงคำพูดขอร้อง Will you shut the door หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาสะดวกทำให้คุณก็จะได้ยินเขาพูดว่า โอเค แบบนี้ก็ได้ โอเค I will alright I will sure I will certainly I will หรือแม้แต่คำว่า sure เฉยๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาไม่สะดวกเขาก็จะพูดกับคุณว่า Sorry, I love to, but I'm not free. I love to I love to แปลว่าก็อยากจะทำให้นะคะ but I'm not free ไม่ว่างค่ะ ไม่ว่างครับ หรือ Sorry, I love to ขอโทษครับ อยากทำอยู่ อยากทำให้อยู่นะครับ but I'm busy แต่ว่ายุ่งอยู่ มีอะไรต้องทำ ทำให้ไม่ได้จริงๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ Sorry, I love to, but I've another things to do. I've another things to do. ขอโทษนะครับ อยากทำให้แต่ก็มีสิ่งอื่นต้องทำเหมือนกันนะคุณไม่ว่าง ไปขอร้องคนอื่นนะ อะไรประมาณนี้นะคะเราขอร้องเขาหรือเขาขอร้องเราก็ควรที่จะฝึกประโยคโต้ตอบไว้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไป นี่คือตัวอย่างนะคะสำหรับคุณขอร้องเขา Will you help me carry this box? Will you help me? ช่วย carry ก็คือถือนะคะ ถือหรือยก หรือพกพาไปก็คือถือนั่นเองนะคะ ถือกล่องนี้ คุณช่วยถือกล่องนี้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเขาสะดวกเขาก็จะตอบคุณว่า sure ถ้าเขาไม่สะดวก Sorry, I love to, but I'm hurry. I love to, but I'm hurry. รีบไปอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค สิ่งที่ต้องทราบนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง will will อันดับแรกเลย will เป็นกริยาช่วย อันเนี้ยคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาย่อมทราบดี แปลว่า จะ ใช่ไหมคะ เช่น You will go to the USA. You will go to the USA. คุณจะไปที่อเมริกา นี่นา คุณจะไปที่อเมริกานี่นา คือฉันเป็นคนพูด แปลว่าจะมีความหมายจริงๆของมันนะคะ แต่ทีนี้เมื่อคุณย้าย will you will ไปไว้ข้างหน้า you มันก็จะเป็นประโยคคำถาม แต่ว่าทีนี้คำว่าประโยคคำถามในที่นี้ไม่ใช่ถามเลยนะคะ แต่ว่ามันจะแปลงไปเป็นได้ทั้งคำถามแล้วก็ได้ทั้งประโยคขอร้องนั่นเองนะคะ ทีนี้ในวันนี้ในคลิปนี้ที่คุณแหม่มกำลังพูดอ่ะ มันจะอยู่ในหัวเรื่องนี้นะคะ หัวเรื่องนี้ก็คือ will you เสียง linking กันมันทำให้กลืนเสียงกันเป็น will you will you ใช้ขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือก็คือขอร้องให้ช่วย ขอร้องให้ทำบางอย่างให้นั่นเอง ซึ่งเรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้คือตรงนี้นะคะ เช่น Will you shut the door? ช่วยปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ยินลักษณะแบบนี้ will you แสดงว่าเขากำลังอยากให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างให้ หรือคุณอยากให้เขาช่วยคุณก็ใช้คำว่า will you ประโยคที่สองเนี่ยก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะ เมื่อคุณใช้ will you คำที่ตามมาคืออะไร ถามความต้องการคนอื่น อันเนี้ยเราจะเรียนในคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งมันเดี๋ยวมันจะสับสน เพราะว่าเรากำลังพูดเรื่องประโยคขอร้องอยู่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้สิ่งที่ต้องทราบลำดับต่อไป สิ่งที่ต้องทราบ will you นั้นจะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ คุณเมื่อคุณขึ้นต้นประโยคนะ อันนี้เรื่องกริยา verb ที่ 1 verb ช่องหนึ่ง verb ช่องที่ 2 อันนี้คุณแบบเน้นตลอดนะคะ verb ช่องที่ 3 มีลักษณะแบบไหนคุณแบบเช่น อันนี้จะอธิบายตลอด go went gone อันนี้ verb ช่องที่ 3 go went gone แปลว่าไป แบบนี้คือ verb ที่ 1 verb ที่ 2 verb ที่ 3 แต่ถ้า will you คุณต้องใช้ verb ที่ 1 ในช่องนี้เท่านั้นนะคะนะคะ คุณต้องใช้ใน verb ช่องที่ 1 เท่านั้นนะคะ will you ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ เช่น Will you shut the door? ปิดประตูให้หน่อยสิคะ คุณช่วยปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ ให้หน่อยได้ไหมคะ คือถามแต่ขอให้คุณทำให้นะคะ shut เป็น verb ช่องที่ 1แปลว่าปิด Will you help? Help แปลว่าช่วย Will you help to move this heavy table? คุณช่วยยกย้ายโต๊ะหนักๆนี้หน่อยสิคะ คุณยกโต๊ะหนักๆนี้ให้หน่อยนะคะ Help เป็น verb ช่องที่ 1 แปลว่าช่วย Will you help me to carry this box? คุณจะช่วยฉันถือกล่องหนักๆ carry this box กล่องนี้ได้ไหม Please ใส่ please ก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ใส่ บางครั้งก็ใส่แล้วแต่คนพูดนะคะ แต่ถ้าไม่สนิทกันก็อาจจะ please หรือเป็นแบบ on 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 ก็จะเป็น please แต่ก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ Will you help me to carry this box, please? Will you please come with me? บางครั้งก็เอา please นั้นมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ บางครั้งก็เอา please มาใส่ตรงนี้ Will you please come with me? คุณจะกรุณามากับฉันหน่อยได้ไหมคะ Will you ตามด้วย verb ช่องที่ 1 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 อันเนี้ยคือที่จะเน้นนะคะ เวลาพูดจะได้พูดได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไป ตัวอย่าง I don't want to go out alone. Will you come with me? ฉันไม่อยากไปข้างนอกคนเดียวอะมาไปเป็นเพื่อนหน่อย มากับฉันหน่อยได้ไหม ประมาณนี้นะคะ I don't want to go out alone. Will you come with me? ประมาณนี้นะคะ วิธีการใช้ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ ต่อไป I can't do this math problem. Will you help me, please? Will you help? ช่วยหน่อยสิ I can't do this math problem จิ้มไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลื่อนนะคะ I can't do this math problem ก็คือปัญหาคณิตศาสตร์หรือโจทย์คณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ฉันทำไม่ได้ Will you help me, please? ช่วยหน่อยสิ พี่คะช่วยหน่อยสิแม่ช่วยหน่อย Will you help me, please? นะคะทำการบ้านคณิตไม่ได้ช่วยหน่อย ต่อไป I can't understand English homework. Will you please explain? Explain แปลว่าอธิบายนะคะคุณ Explain อธิบาย I can't understand ฉันไม่เข้าใจ การบ้านภาษาอังกฤษไม่รู้ทำอย่างไร Will you please explain me? คุณจะอธิบายหน่อยได้ไหม พี่ช่วยอธิบายหน่อยสิ แม่ช่วยอธิบายหน่อยสิ พ่อช่วยด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราใช้ในคนใกล้ชิดนะ ไม่เข้าใจการบ้านวิชาภาษาอังกฤษช่วยอธิบายหน่อยสิ Explain แปลว่าอธิบายนะคะ Will you explain me? ประมาณนี้นะคะ ต่อไปอ่ะสรุป will you will you ออกเสียง will you ก็คือมันมีการเชื่อมเสียงกันในภาษาอังกฤษนะ ใช้เป็นรูปประโยคคำถาม แต่ใช้แปลว่าทำสิ่งนี้ให้ได้ไหมอะก็คือมันเป็นประโยคขอร้องนั่นเองนะคะ ใช้พูดเพราะเราต้องการ ถ้าคุณต้องการให้คนหนึ่งนะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ คุณก็ will you ได้จำไว้นะคะว่าจริงๆแล้วการขอร้องมีหลายรูปแบบ แต่ว่าเฉพาะคลิปนี้ครูแหม่มพูดเฉพาะการใช้ will you ซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบการสร้างประโยคขอร้องในอีกหลาย ๆ รูปแบบนั่นเองค่ะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้ามีอะไรอยากเพิ่มเติม หรือว่าแก้ไขในข้อผิดพลาด หรือว่าเป็นอยากจะแชร์ก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์วิดีโอได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ